ก็เป็นปลัดกระทรวงกลาโหมนะครับ นายกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์นะครับผู้บัญชาการทหารสูงสุดก็เสนอพลเอกวรพงษ์สง่าเนตรนะฮะขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะครับ นี่ครับแล้วก็ ห้าเสือทบนะครับห้าเสือทบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ที่จะเกษียณในเดือนกันยายนนี้นะครับในเดือนนี้ก็ได้ เสนอชื่อนะครับพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรรองผบ.ทบ.ขึ้นเป็นผู้บัญชาการทหารบกนะครับ นี่ฮะโดยมีบิ๊กนมชงพลเอกฉัตรชัย
บิ๊กนมชง
สาริกรยาใช่ครับฉายาท่านนะฮะคือความจริงเวลาเรียกนายทหารเนี่ยก็จะมีบิ๊ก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 เนี่ย เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะฮะอย่างเช่น พลเอกสิริชัยท่านปลัดกระทรวงกลาโหมเนี่ยก็เรียกบิ๊กบิ๊กบี้
บิ๊กบี้
บิ๊กบี้
คือส่วนใหญ่จะเอาชื่อเล่นของท่าน
บิ๊กบี้มันขัดแย้งกันนะ
ใช่ ใช่ทำไม
ในเมื่อบี้แล้วไม่น่าจะบิ๊ก
ส่วนพลเอกฉัตรชัยเนี่ยบิ๊กนมชงนะฮะก็สมัยที่ท่านเรียนเตรียมทหารเนี่ยท่านชอบชงนมกิน
อ๋อ
ก็เลยเรียกกันว่าบิ๊กนมชงนะฮะ
ไม่ใช่ชื่อเล่นท่านนะ
ใช่ฮะ ถึงไหนแล้วล่ะผมเลยงงเลยเนี่ย
นั่นแหละอยู่ที่พลเอกฉัตรชัย
บิ๊กนมชง ก็ขึ้นเป็นรองผบ.ทบ.นะครับแล้วก็ขยับเอาบิ๊กหมูพลโทธีรชัย นาควานิชแม่ทัพภาคที่1นะครับพร้อมกับบิ๊กติ๊กพลโทปรีชาจันโอชาแม่ทัพภาคที่3นี่น้องของท่านพลเอกประยุทธ์นะครับน้องแท้ๆน้องชายร่วมสายเลือดขึ้นมาเป็นผู้ช่วยผบ.ทบ.นะครับเพื่อรอจ่อเก้าอี้ผู้บัญชาการทหารบกหลังจากพลเอกอุดมเดชจะเกษียณนะครับเนื่องจากทั้งสองคนนี้ก็จะเกษียณในปี 59 นะครับ ก็มีโอกาสชิงเก้าอี้จ่าฝูงกองทัพบกด้วยกันทั้งคู่หมายถึงว่าทั้งท่านพลโทปรีชาแล้วก็พลโทธีรชัยนี่นะครับผู้ช่วยผบ.ทบ.เนี่ยจะเกษียณปี 59 เหมือนกันนะครับ
อ๋อ
นี่แต่เขาก็กะเกณฑ์กันไว้แล้วนะฮะว่าโอกาสต่อไปเก้าอี้สำหรับพลโท ปรีชาจันโอชาเนี่ยก็จะมีโอกาสได้เป็นผบ.ทบ.ค่อนข้างมากนะครับนี่ฮะ
ส่วนแม่ทัพทั้ง4ภาคนะคะก็มีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งเช่นเดียวกันนะคะพลโทกัมปนาทรุดดิษฐ์ค่ะผู้ช่วยเสนาธิการทหารบกฝ่ายยุทธการและหัวหน้าศูนย์ปรองดองเพื่อความสมานฉันท์แห่งชาติเป็นแม่ทัพภาคที่1นะคะ
ครับ
พลตรีทวัฒน์สุขปรัง รองแม่ทัพภาคที่2ขึ้นเป็นแม่ทัพภาคที่2พลโทสาธิตพิธรัตน์แม่ทัพน้อยที่3เป็นแม่ทัพภาคที่3และพลตรีปราการชลยุทธรองแม่ทัพภาคที่4ขึ้นเป็นแม่ทัพภาคที่4ค่ะ
ครับ แล้วก็ทัพเรือนะครับกองทัพเรือนะครับพลเรือเอกณรงค์พิพัฒนาสายนะครับ ก็ตัดสินใจเสนอชื่อเพื่อนร่วมรุ่น พลเรือเอกไกรสอนจันสุวานิชนะครับผู้ช่วยผบ.ทร.ก็ขึ้นเป็นผู้บัญชาการทหารเรือครับ มีพลเรือเอกพจนาเผือกพองเป็นรองผบ.ทร.นะครับพลเรือเอกธนรัตน์อุบลเป็นเสทหารเรือนะครับ แล้วก็กองทัพอากาศครับพลอากาศเอกประจินจันตองผู้บัญชาการทหารอากาศเสนอชื่อพลอากาศเอกตรีทศสนแจ้ง เสนาธิการทหารอากาศขึ้นเป็นผู้บัญชาการทหารอากาศเพราะถือว่า ท่านตรีทศเนี่ยอาวุโสสูงสุดในกองทัพอากาศนะครับขณะนี้ก่อนจะเกษียณในปี 2559 นะครับโดยมีพลอากาศเอกอานนท์จารยพันธ์หัวหน้าคณะนายทหารฝ่ายเส ประจำผบ.ทอ.ได้ขึ้นเป็นรองผู้บัญชาการทหารอากาศอัตราจอมพลก่อนเกษียณนะครับ พลอากาศเอกวรฉัตรธารีฉัตรผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษทอ.เป็นประธานคณะที่ปรึกษาทหารอากาศนะครับอัตราจอมพลนะฮะท่านผู้ชมก็ต้องจดจำชื่อไว้ด้วยนะครับผู้บัญชาการทหารบกนะครับก็พลเอกอุดมเดชศรีทบุตรนะครับผู้บัญชาการทหารเรือนะครับก็คือ พลเรือเอกไกรสอนจันสุวานิชนะครับผู้บัญชาการทหารอากาศนะครับก็พลอากาศเอกตรีทศสนแจ้งนะฮะนี่ฮะ
แล้วก็ผู้บัญชาการทหารสูงสุดพลเอกวรพงษ์สง่าเนตรนะฮะ
ใช่ ถูกต้อง
ปลัดกระทรวงกลาโหมนะฮะพลเอกสิริชัยดิษฐกุล
นะฮะ ครับ
นะครับ
ครับ
เนี่ยนะฮะ วันนี้ประชุมครม.นะครับหลังจากนั้นวัน ที่ 11 นะฮะมีการประชุมสนช.สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะครับ ซึ่งคุณหมอเจตศิระธ